นะครับแกะตัวโดรนออกมา ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ เป็น สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สองร้อย ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็จะบินได้ประมาณ สิบ กว่านาทีหน่อยๆนะครับ ตัวเล็กๆจิ๋วๆนะครับ เหมาะกับการเอาไว้บินเล่นในบ้านหรือในห้องนอนนะครับ หรือในสถานที่ที่มันลมไม่แรงมากนะฮะ ที่การเล่นนะครับ เราก็เสียบแบตเตอรี่เข้ากับ ช่องเต้ารับตรงนี้นะครับ ตัวโดรนจะทำงานจะมีไฟกระพริบนะครับ ให้เอาวางกับพื้นนะฮะ แล้วเปิดรีโมท แล้วก็โยกขึ้นลงหนึ่งทีนะครับ ให้มันจับคู่ นะครับ